บ้าจริง ลั่วหวูชิง ยัยผู้หญิงบ้าคนนั้น ปล่อยให้ข้ายืนเมื่อยทั้งคืน ข้าอุตส่าห์บ่มเพาะพลังทั้งคืน แต่ทะลวงมาได้แค่ระดับเดียวเนี่ยนะ ตอนนี้ความเร็วในการบ่มเพาะยังไม่พอแฮะ โฮสต์สามารถเลือกสถานที่ที่มีออร่าเข้มข้นเพื่อเพิ่มความเร็วในการบรรลุได้ สถานที่ที่มีออร่าเข้มข้นงั้นเหรอ ดูจากความจำแล้วเหมือนจะมีสถานที่หนึ่งนะ สนามบ่มเพาะพลัง สาวกทั้งหมดของสำนักสามารถเพิ่มความเร็วในการบรรลุได้ นั่นมันสามีของจักรพรรดินีไม่ใช่เหรอ ใช่ นั่นแหละเขา ตอนนี้สำนักของเราไม่มีใครโด่งดังไปมากกว่าเขาแล้ว ใครๆก็บอกว่าเขาเป็นขยะไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาถึงดูดซับออร่าได้รวดเร็วขนาดนั้นล่ะ นี่มันอัจฉริยะชัดๆเลยไม่ใช่หรือไง หืม เราไม่ได้คาดหวังเลยว่าที่นี่จะมีออร่าที่เข้มข้นและบริสุทธิ์ขนาดนี้มาก่อน ถึงอย่างนั้นก็เถอะ มันยังเร็วไม่พอแฮะ หา อะไรนะ เร็วไม่พองั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเรามาลองใช้การบ่มเพาะ10เท่าดีกว่า เฮ้ย ดูดซับออร่า10เท่า เปิดใช้งาน นั่นนี่มันแผ่นดินไหวงั้นเหรอ ไม่ใช่ เป็นเพราะเขา เขากำลังดูดซับออร่าทั้งหมด คุณได้ทำให้ลูกศิษย์ของสำนักมารสวรรค์ตกตะลึง คุณได้รับรางวัล เคล็ดวิชาเคลื่อนที่ระดับดำ ย่างก้าวมังกร กำลังฝึกฝนย่างก้าวมังกร ด้วยความเร็ว10เท่า ฝึกฝนย่างก้าวมังกรสำเร็จ หืม ย่างก้าวมังกร ฟังดูไม่เร็วแฮะ ตอนนี้เรามีออร่ากักเก็บอยู่ในตัวมากพอแล้ว แต่ถ้าหากไม่มีทักษะอื่นเพิ่มเติม ความแข็งแกร่งของเราก็คงไม่ได้รับการเติมเต็ม นี่ เอ๊ะ ข้าขอถามหน่อยสิว่าเทคนิคต่างๆของสำนักถูกเก็บไว้ที่ไหน เรียนท่านผู้นำ พวกมันถูกเก็บไว้ที่หอพระคัมภีร์เจ้าค่ะ ขอบใจนะ เดี๋ยว เจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะ ท่านผู้นำเหรอ ข้าเพิ่งจะอายุ20เองนะ เออ ตามกฎแล้ว ใครที่แต่งงานกับจักรพรรดินีจะต้องถูกเรียกว่าท่านผู้นำ หืม แบบนั้นฉันก็ดูแก่ไปเลยดิ <laughs> เรียกข้าว่าพี่ชายก็พอแล้ว อ้าย ท่านผู้นำ พี่ชาย เอาล่ะ ข้าไม่รบกวนแล้ว เจ้าฝึกต่อไปเถอะ เจ้าเล่นดูดซับออร่าไปขนาดนี้แล้วข้าจะฝึกยังไงเล่า ลัทธิมารสวรรค์ หอพระคัมภีร์ พวกเขาทั้งหมดต้องการใช้หอพระคัมภีร์งั้นเหรอ แล้วแบบนี้ชาติไหนถึงจะเข้าได้แล้วเนี่ย หอพระคัมภีร์เต็มเปี่ยมไปด้วยวรยุทธ์ ตำราทักษะที่ผู้นำรุ่นก่อนๆค้นคว้าไม่แปลกหรอกที่จะมีคนมาต่อแถวมากถึงขนาดนี้ ฮะ เดี๋ยวนะ ท่านผู้นำเหรอ ใช่ นั่นเขานี่ อายเขาหล่อจังเลย ท่านผู้นำ เฮ้อ ไรยางอายเป็นบ้า เขาแต่งงานกับจักรพรรดินียังไม่พอ ยังได้กุมหัวใจของเหล่าศิษย์หญิงอีกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แม่งเอ้ย ข้าขอแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของเขาก็ยังดี ใครมันมาส่งเสียงต่อหน้าหอพระคัมภีร์วะ เอ๊ะ ลืมกฎของสำนักไปแล้วหรือยังไง ผู้อาวุโสของลัทธิมารสวรรค์ กูหยาน ซวยแล้วไง นั่นมันผู้อาวุโสกูหยาน ใครๆก็รู้ดีว่าเขาเป็นพวกหัวโบราณและเข้มงวดมาก ที่เขาถูกส่งมาเฝ้าหอพระคัมภีร์ก็เพราะว่าขัดแย้งกับจักรพรรดินี ถ้าเขาเล็งใครไว้แล้วแล้วก็คนคนนั้นไม่รอดแน่ หืม กูหยานคารวะท่านผู้นำ เดี๋ยวนะ นี่เขาสมองกลับไปแล้วหรือไง เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าเห็นเขานอบน้อมขนาดนี้ ตอนนี้ท่านผู้นำเป็นคนดังของสำนัก แถมพลังก็ไม่อาจหยั่งรู้ได้ เป็นธรรมดาที่ผู้อาวุโสจะสนใจในตัวเขา ท่านผู้นำต้องการที่จะเข้าหอพระคัมภีร์อย่างนั้นหรือ นี่คือกุญแจ ท่านสามารถเข้าสู่ตำราได้ทุกชั้น ท่านจะสามารถดูสิ่งนั้นได้ ถ้าหากมีกุญแจนี้ หืม คนแบบนี้เขาจะเป็นพวกเข้มงวดได้ยังไงกัน เขาแค่จัดการเรื่องต่างๆได้ดีต่างหาก ข้าแค่ต้องใช้ตาประทับนี้ใช่ไหม ใช่แล้วขอรับ แต่ขออภัยในความอวดดีของข้า ยิ่งท่านขึ้นสูงไปเท่าไหร่ ระดับทักษะก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น แต่ในทางกลับกัน ข้อกำหนดในการใช้ทักษะเหล่านั้นก็จะยิ่งสูงขึ้นตามกัน ไม่ทราบว่าท่านผู้นำจะไปชั้นไหน ฮะ เอ๊ะ ท่านผู้นำ แน่นอนอยู่แล้ว ข้าก็ต้องไปที่ชั้น ที่ 5 ชั้นที่ 5งั้นเหรอ ข้าคิดว่าความแข็งแกร่งของเขาน่าจะอยู่แค่ขั้นที่ 3ซะอีก แม้แต่ศิษย์ระดับหัวกะทิยังไปได้แค่ขั้นที่ 4เองนะ สมควรแล้วล่ะที่เขาสามารถทำลายหัวใจเต๋าได้ด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ ช่างเป็นชายที่ยากแท้หยั่งถึงจริงๆ นอกจากจักรพรรดินีแล้ว แม้แต่ผู้อาวุโสใหญ่และผู้อาวุโสสูงสุด ก็ยังไปไม่ถึงขั้นที่ 5เลยไม่ใช่เหรอ ด้วยออร่าที่มากมายขนาดนี้ในร่างกายของข้าเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เทคนิคระดับดำ ทักษะดูดซับดารา เทคนิคปฐพีระดับต้น ทักษะสายฟ้า ผู้เชี่ยวชาญการใช้สายฟ้าสามารถเปิดเส้นทางวิญญาณได้ เทคนิคปฐพีระดับกลาง ทักษะจิตวิญญาณสวรรค์ เสริมความเร็วในการดูดซับออร่า ทักษะที่เหมาะสมสำหรับการเปิดเส้นเอ็น ยิ่งเส้นวิญญาณโลหิตมีมากเท่าไหร่ ออร่าก็จะไหลขึ้นเร็วเท่านั้น และความแข็งแกร่งก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย ด้วยออร่ามากมายในตัวขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ด้วยเทคนิคพวกนี้มากสุดก็เปิดเส้นโลหิตได้แค่10เส้นเท่านั้นเอง แต่มันยังไม่เพียงพอ หือ นั่นมัน เทคนิคปฐพีระดับสูง ทักษะราชามาร อันนี้แหละ เฮ้ย เรียนรู้10เท่า เปิดใช้ทักษะเรียนรู้10เท่า เรียนรู้10เท่า ทักษะราชามาร โฮสต์กำลังทำความเข้าใจทักษะราชามารถึงขั้นระดับต้นแล้ว โฮสต์กำลังทำความเข้าใจทักษะราชามารระดับเพิ่มขึ้นแล้ว โฮสต์ทำความเข้าใจทักษะราชามารถึงระดับสูงสุดแล้ว ทำความเข้าใจถึงระดับสมบูรณ์ โฮสต์ทำความเข้าใจทักษะราชามารเสร็จสมบูรณ์ หือ เกิดอะไรขึ้น ท่านผู้นำได้เทคนิคสุดยอดงั้นเหรอ ข้าอยากรู้จริงๆว่าเขาฝึกได้มากขนาดไหนในครั้งเดียว ท่านผู้นำ มีอะไรงั้นเหรอ ท่านผู้นำ เมื่อกี้เกิดเสียงระเบิดขึ้น ข้าเกรงว่าจะมีปัญหา เพราะเส้นโลหิตของข้าเปิดน้อยไปหน่อย ท่านผู้นำอย่าได้คิดมากเกินไป ถ้าหากว่าเปิดได้มากกว่า10เส้น ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้ว ตอนนี้ข้ายังเหลือออร่าอยู่มากกว่าครึ่ง แต่ข้ากลับเปิดเส้นวิญญาณได้แค่เพียง100เท่านั้น ขีดจำกัดของวิชาราชามารคือเส้นโลหิตวิญญาณ100เส้น มีเพียงตัวตนจากสวรรค์เท่านั้นแหละที่จะทำได้ แถมยังใช้เวลาแค่3นาที ทักษะการเข้าใจของท่านมันจะสุดยอดเกินไปแล้ว ท่านทำให้ผู้อาวุโสกูหยานตกตะลึง ท่านได้รับรางวัล ทักษะระดับเทพ บันทึกของพระเจ้า การได้รับบันทึกของพระเจ้าจะช่วยให้ท่านสามารถปลดล็อกกายเทวะได้ หืมกายเทวะ